มาครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้อยู่กับซีรีส์ทีม หกร้อย นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูทีมก่อนครับผมอัปเดตทีมครับหน้าตาเนี่ยประมาณนี้เลยครับผมนะราคามีการร่วงมาเล็กน้อยทุกคน ตอนนี้คือแบบโอ้โหช่วงเวลาแบบนาทีทองมากนะฮะราคานักเตะคือแบบร่วงเอาร่วงเอานะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ผมใช้เซตนี้เลยครับในการไต่ rank ซึ่งก็น่าจะถึง Challenger แล้วปะถ้าผมจะไม่ผิดเพราะผมเล่นอยู่ประมาณ สองสาม ไอ ดี นะเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับณตอนนี้ครับผมเอ้ยวันนี้มีไอ้นี่ด้วยทุกคนครับมี Battle Pass ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ครับผมไต่ขึ้นมา Challenger สาม และเรียบร้อยก่อนจะไปดู Battle Pass ครับผมดู FC ก่อนทุกคนครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน FC อันนี้คือต้องบอกว่ามาจากโปรคูณสองช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับตอนแรก ไอ ดี นี้ อี พี ที่สองเนี่ยเราเติมทั้งหมดน่าจะ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับณตอนนี้ครับผมผมเติมยัดเข้าไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทในช่วงสงกรานต์คุณผู้ชมครับได้ cash มาอื้อเลยฮะก็ซีรีส์นี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่เราเติมเยอะที่สุดนะตอนนี้ก็คือ สามพัน บาทถ้วนๆด้วยครับแต่บอกได้เลยว่า FC ตรงเนี้ยใช้ได้ยาวๆครับผมเติมยัดแค่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่ดู FC ที่ได้มาคือแบบก็คูณสองนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราซื้อเลยครับสำหรับ Battle Pass ผมยังไม่ได้ทำ quest ยังไม่ได้ทำอะไรนะสำหรับคลิปนี้ครับปกติเลยครับสำหรับ Battle Pass ครับผมนะคลิปหนึ่งจะมีแล้วก็คลิปหนึ่งเนี่ยจะไม่มีครับเดือนหนึ่งผมจะอัพประมาณสองคลิปแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราเปิดไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้แค่ซื้อก่อนละกันนะครับคลิปหน้าค่อยมาเปิดนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับสอง part ครับผมแล้วดูฮะ FC เหลือเนี่ยประมาณน่าจะ สามแสน ใช่ไหม โอ้ผมใช้ได้ยาวๆนะฮะ ผมเติมแค่อย่างที่บอกนะเติมยัดเข้ามาอีก หนึ่งพันแปดร้อย แต่ FC นี่คือเหลือเพียบเลยครับอ่านี่ครับส่วน quest ก็ทำมาได้ประมาณนึงแต่ผมจะยังไม่รับครับอย่างที่บอกฮะเดี๋ยวจะมาเปิดในคลิปหน้าทั้งตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว standard ด้วยนะครับรอทำ quest อะไรเสร็จรอเลเวลสามสิบเดี๋ยวมาเปิดทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากลอตเตอรี่กันเหมือนเดิมด้วยครับโอ้โหเกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับและประเด็นคือตัวที่ผมเติมยัดเข้ามาเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ปกติเราจะใช้ประมาณหกร้อยใช่ไหมก็จะได้ประมาณสามเดือนนะครับสาม part แต่ตัวที่มันเหลือเนี่ยผมว่ามันมากกว่านั้นเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเฮ้ยเบ็ดเสร็จเนี่ยเราจะใช้ได้ยาวๆเนี่ยกี่เดือนหรือว่ากี่ part เพราะว่ามันเหลือเยอะมากๆครับนะตอนนี้อีกสามสิบสองชิ้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะสำหรับ FC ที่เหลือนะครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้เติมใหม่ในอีกประมาณสามเดือนอะแต่ดูจาก cash ละผมว่ามันอยู่ได้ไกลกว่านั้นอีกอะนะครับคุณผู้ชมครับเติมทันคูณสองอะเนาะก็เลยแบบถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ บี พี ก็ผมเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับตอนนี้มี หนึ่งหมื่นห้าพัน เป๊ะๆคุณผู้ชมครับมา มาดูครับว่าจะได้เพิ่มเท่าไหร่ครับตอนนี้ราคานักเตะมันกำลังร่วงอย่างที่บอกคุณผู้ชมต้องรีบเสริมนะ นะครับช่วงนี้คือนาทีทองมากครับคุณรีบจากประมาณ เก้าแสน ตอนนี้ หกแสน นะครับตัวไอคอนนะอยากได้มากนะครับจะได้เปลี่ยนเป็นไอคอน ที เอ็ม นะครับซึ่งโอ้โห กว่าจะได้หกแสนต้องดูฮะว่าคลิปนี้นะครับจะได้หรือเปล่านะครับจะมีหมื่น เอ็ม จาก rank ด้วยเนาะเพราะว่าผมเล่นถึง Challenger ใช่ไหมคลิปที่แล้วก็แล้วก็ตัวนี้น่าจะถึง rank อะไรไม่รู้อะน่าจะเป็น Manager นะครับมา เปิดกันต่อนะครับตอนนี้มีอยู่ ห้าหมื่น ครับเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณแปดถึงไหม น่าจะพอได้นะทุกคน หกหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น ครับ เก้าหมื่น เอ็ม คุณผู้ชม เกือบแสนฮะ โอ้นี่ขนาดไม่มี Battle Pass นะฮะคุณผู้ชมเบ็ดเสร็จได้มา เก้าหมื่นห้าพัน เอ็ม นะครับสำหรับ บี พี เริ่มต้น อาจจะได้เสริมสักตัวนะฮะสำหรับคลิปนี้มาดูหน้าตาการ์ดดองนะครับผมผมจะเปิดรวดเดียวเหมือนเดิมครับการ์ดอื่นๆไม่น่ามีปะมีไอคอนอังกฤษนะครับใบนี้แล้วก็มีตัวนี้ด้วยฮะน่าจะจากกิจกรรมเดือนเมษายนนะครับน่าจะเดือนที่แล้วนะครับอ่ะที่เหลือไม่น่ามีอะไรครับการ์ดน่าจะเยอะทุกคนออนเนี่ยน่าจะเราดาวประมาณสองสัปดาห์ นะครับถ้าเกิดว่านับจากวันที่ลงคลิปนะครับประมาณสอง สองสัปดาห์กว่าๆเลยนะครับมาครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบแรกคุณผู้ชม มาดูว่าจะดวงดีหรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปนี้ครับหลักพันสักสามตัวผม happy นะครับ อาร์ ที เอ็น ครับ โอเคหลักพันอยู่ ฟึบมาเป็นโลท่ามัตเทอุสครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ครับตัวเดียวแล้วล่ะ อุ้ยมีอีกตัวสองตัว สามตัวนะครับเบ็ดเสร็จคุณผู้ชมครับ หลักพันได้มาสามตัวจริงๆฮะ โอ้โหนี่วาจาสิทธิ์เหลือเกินนะครับคุณผู้ชมมาครับสำหรับเซตที่สองครับอย่างที่ผมบอกนะครับจะไม่มีตัว Battle Pass ซื้อแล้วทุกคนครับแต่เดี๋ยวรอให้มันครบก็ได้ นะครับผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้เสริมหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูการ์ดหลักๆก่อนนะครับการ์ดหลักๆจะมีไอคอนอังกฤษ นะครับมีใบนี้จากกิจกรรมในเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็มีรุ่นบวกห้าครับเนี่ยการันตีด้วยครับถ้าเกิดว่าได้ตัว ซี ซี แบบเป้งๆ ก็โอเคอยู่นะครับนี่ฮะมีลุ้นบวกห้าเยอะเลยแล้วก็การันตีเยอะพอสมควรครับหนึ่งร้อยสิบสามใบทุกคนครับการ์ดดองล้วนๆครับคลิปนี้ไปครับ ขอร้องแหละตัวเป้งๆหน่อยทุกคนครับเบ็ดเสร็จตอนนี้น่าจะได้ประมาณสักแสนนะ นะครับจะได้เพิ่มเท่าไหร่เนี่ยมาดูเซตนี้เลยครับขอสักแบบแสนสามแสนสี่ได้ไหม <laughs> แต่มันต้องหลักหมื่นก่อนนะอันดับแรกครับไอคอนฮะโอ้โหไม่ถึงหมื่น โอ้โหแล้วได้แลมพาร์ดครับ เหมือนรู้ว่าเราทำ full เชลซีนะครับ โอ้ตัวนี้ได้ลิสมันเน่นครับผมแอชลีโคครับ โอ้ที่เหลือ อันนี้คอนซ่าใช่ไหม โอ้ที่เหลือเกลือคุณผู้ชม ที่จริงการ์ดดีๆเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ยอย่างใบเนี้ย นะครับ โอ้โหเสียดายว่ะแพงสุด สี่พัน ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูครับว่าตอนนี้ราคานักเตะเนี่ยมันหวบประมาณไหนทุกคนครับตกแบบตกจริงๆอ่ะคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอขายชุดนี้เอ้ยมีคนตั้งรับพอดีครับอ่ะผมปล่อยต่ำเลยแล้วกันทุกคนนะครับราคาบวกหนึ่งก็ล่วงแบบละนาว ผมบอกเลยนะ นะครับจากที่แบบเราขายแบบร้อยห้าสิบตัวเราจะได้หลายพันนะ ตอนนี้คือแบบโอ้โหได้นิดเดียวนะครับราคาบวกหนึ่งก็ล่วงอ่ะเหลือตัวละ สองสาม ล้านก็มีนะฮะดูครับตัวที่ผม mark ไว้นี่คือล่าสุดเลยครับมีแอชลีโคที่ผมอยากได้นะครับตอนนี้ใช้เป็นฟานแอนโฮที่เราเสริมตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับซึ่งก็โอเคครับฟานแอนโฮก็พอเล่นได้ครับเอสเซียง นะครับโคเนี่ยที่จริงอยากได้ปีนี้นะนะครับราคาร่วงจาก ห้าหก แสน ตอนนี้ สองแสนแปด ถูกมากคุณผู้ชมนะครับราฮิมสเตอร์ลิงครับจาก สี่แสนครับเหลือ สามแสนฮะ นาธานอาเก้ครับก็น่าจะกราฟนิ่งพอสมควรว่าปีนี้มันไม่มีแล้วนะครับโทโมริครับจากหกครับเหลืออยู่สี่ฮะ โอบาก็น่าจะราคาเท่าเดิมบางตัวก็เท่าเดิมนะ บางตัวก็ลดลงมาเยอะครับบัลลักเท่าเดิมนะฮะ เอสเซียงครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ครับปีนี้ปีเชลซีด้วย ริสเจมครับจากล้าน เอ็ม ครับสู่ เจ็ดแสน โอ้โหอยากได้มากครับแล้วนี่เลยครับกุลริดคุณผู้ชมครับล่าสุดเพิ่งเห็นคนขายไป หกแสนห้าหมื่น ป่ะ นะครับขายต่ำหรือเปล่าช่วงเนี้ย นะฮะ ดูฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ แปดแสน นะ โอ้โหราคาหวบจริงๆฮะ เปรโดครับโอ้ตัวนี้ก็อยากได้อ่ะแต่ที่จริงแอบแรงไปหน่อยนะฮะสักประมาณเอ้ยหกแสนก็โอเคนะ ตัวนี้น่าจะเป็นปีที่แบบเก่งที่สุดแล้วสำหรับเปรโดนะครับแต่ทำไมคลิปนี้มันจะจบง่ายจังวะคุณผู้ชม <laughs> การ์ดก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเปิดตัวไอ้นี่ไหม นะครับตัวพรีเมียมซะหน่อยไหมล่ะคุณผู้ชม นะเพราะว่าคลิปหน้ายังไงเราได้เปิดนะฮะคลิปนี้เอาซะหน่อยไหมแต่จะไม่มีพวกลุ้นบวกแปดนะครับคุณผู้ชมครับ เออมันรับมาแล้วกันคุณผู้ชมคลิปนี้มันสั้นไปหน่อยวะ เออ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยครับเพราะดูจากราคาผมคิดว่าไม่น่าได้เสริมนะ นะครับไม่น่าได้เสริมคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมี เอส วี พี ที่ผมแลกมาครับตัวเนี้ยนะครับแลกมาจากตัว Reward เพราะด้วยความที่ผมเติมยัดไปอีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม ก็เลยแบบแต้มมันถึงผมก็เลยแลกมาเป็น เอส วี พี ไว้นะครับได้ตังค์เพิ่มอีกนิดนึงครับอีก เจ็ดพัน ครับผมนะตอนนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เอ็ม นะครับแล้วก็การ์ดเกลือๆอีกสิบแปดชิ้นมาคุณผู้ชม เปิดเลยนะครับ โอ้แต่การ์ดมันเกลือไม่มีลุ้นน่ะคุณผู้ชมครับน่าจะประมาณนี้แหละมั้งครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะแล้วดูมันเปิดออกมาฮะ ร้อย เอ็ม ก็ไม่ถึงคุณผู้ชม
A few moments later.
ก็อย่างที่ผมบอกครับตอนนี้ผมไต่ขึ้นมา rank Challenger สามแล้วนะครับซึ่งกดอีกนิดนึงก็น่าจะขึ้น Challenger สองนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าผมจะไต่จน Challenger หนึ่งหรือเปล่านะครับเล่นมาทั้งหมดตอนนี้สิบเจ็ดนัดผมเป็นคนที่แบบเล่นไม่ได้เยอะมากนะครับด้วยความที่มันมี ไอ ดี ทำซีรีส์เนี่ยสาม ไอ ดี ใช่ไหมผมก็จะมาอัดประมาณสี่เกมห้าเกมเพื่อที่จะเอาไฮไลท์เนี่ยมาตัดเป็นคลิปเออแค่นั้นเลยครับที่เหลือเนี่ยไม่ได้เล่นครับวันไหนแบบไม่ได้อัดคลิปผมแทบไม่จับเลยนะคุณผู้ชมครับกดแค่ Manager ครบก็คือจบไปเลยนะครับใครที่อยากได้แผนเอาไหมผมแจกแผนไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าแผนนี้เล่นโอเคนะฮะผมเล่นไปผมแพ้สองเกมนะครับเสมอสองที่เหลือชนะหมดเลยไต่มาตั้งแต่ World Class สองนะครับแต่อาจจะแบบไม่ได้ดีเดย์อะไรครับก็ตาม rank ที่อยู่ครับ rank ก็ถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากมายครับสำหรับใครที่อยากได้แผนครับผมนะ search มาเลยครับทีม หกร้อย xPass นะครับเข้ามาก๊อปเอาได้เลยครับแผน A Tactic ที่หนึ่ง นะครับส่วนแท็กซี่เนี่ยจะเป็น manager นะครับ เอ ไอ ที่ผมไปได้ใหม่นะครับอันนี้เป็น เอ ไอ ของนักแข่งเลยครับเป็น เอ ไอ ของ ที ดี Keen นะครับล่าสุดไปเห็นเขาเล่นทีมอ่าแอสตันวิลล่าปะ นะครับไต่ขึ้นบอลดำนะครับก็เลยหุยเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยก็เลยไปได้ เอ ไอ เข้ามานะครับซึ่งนี่ครับปกติเนี่ยผมจะให้ไอ้พวกนี้เป็น สิบ สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูตั้งแต่อันแรกเลยครับ เอ ไอ เนี่ยผมใช้เป็นประเภท custom นะครับเปลี่ยนนักเตะนะครับผมนะผมจะเปลี่ยนแค่ลูกกลางอากาศเท่านั้นที่เหลือเนี่ยผมอยากจะ sweep เองหมดนะครับกันมันเอ๋ออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า sweep ไปมันไม่เจอนักเตะที่เราอยากได้ก็แค่ sweep กลับกดเรื่อยๆนะครับแล้วก็รักษาที่ทางเปลี่ยนนักเตะผมเอาไม่มีนะครับช่วยส่งบอลครับผมนะเป็นอัตโนมัตินะครับผมนะแทงทะลุช่องอัตโนมัติครับปรับทิศทางการยิงอัตโนมัติหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเปิดบอลเนี่ยผมจะเปิดเองครึ่งหนึ่ง เอ ไอ ช่วยครึ่งหนึ่งก็จะเป็นปานกลางครับจ่ายทะลุช่องเป็นอัตโนมัตินะครับผมนะช่วยควบคุมความเร็วเนี่ยผมปิดหมดเลยนะฮะปิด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 หมดเลยนะครับใครที่เล่นคีย์บอร์ดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีผลหรือเปล่าแต่ผมเล่นจอยเพราะฉะนั้นก็ปิดไว้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่ผมปรับล่าสุดซึ่งมันดีกว่าเดิมเยอะมากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลหรือว่าอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะครับใครที่แบบชอบส่งบอลแบบเออเออหลอนๆนะครับลองดูนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์แล้วก็สิบ อันนี้เป็นอย่างที่บอกครับ เอ ไอ จากนักแข่งนะฮะเบสจากนักแข่งก็ใช้เวลาปรับตัวประมาณหนึ่ง พอเล่นเข้ามือแล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีขึ้น จากที่ผมเล่นเกมรับไม่ค่อยเก่งผมย้ำตลอดเวลาผมทำรีวิวหรือว่าผมแจกแผนเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกมรับไม่เก่งนะครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก็ผมนะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคลิปนี้ถือซะว่ามาแจกแท็กติกให้คุณผู้ชมได้ไปเล่นได้ไปลองกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มานะครับคุณผู้ชมคนไหนมีคำถามครับอยากถามคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวจะมีช่วงตอบคำถามด้วยนะครับผมนะแต่คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าเตรียมคำถามทันไหมถ้าทันเดี๋ยวท้ายคลิปมีครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็คลิปต่อไปละกันนะครับเพราะว่ามันมีคนถามในช่องเราอยู่อะแต่ก็แบบไม่ได้ถามเยอะขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นอยากถามอยากรู้อะไรลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมครับเจอกันสวัสดีครับคลิปหน้าเปิด Battle Pass กันคุณผู้ชมครับทั้งสองอันเลยนะฮะ